สวัสดีครับทุกคนครับผมวายุภักษ์ครับพ่อหมอไพ่ยิปซีนะครับประจำเพจไพ่ยิปซีพยากรณ์โดยวายุภักษ์นะครับ สามารถติดตามได้ในช่องทางไหนได้บ้างนะครับก็มีทางช่องทางFacebook Fanpage นะครับไพ่ยิปซีพยากรณ์โดยวายุภักษ์นะครับ หรือนะครับจะเป็นในช่องทางของ YouTube นะครับช่องวายุภักษ์นะครับ หรือถ้าจะดูดวงส่วนตัวหรือติดตามอีกช่องทางก็คือผ่าน LINE นะครับ ส่วนทางด้าน WeChat นั้น ผมก็ไม่ค่อยได้แอดกันเยอะนะเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วจะมีสื่อกลางหรือมีตัวกลางนะครับหรือมีนายหน้านะครับ อยู่ที่ประเทศจีนนะโดยเฉพาะเซี่ยงไฮ้นะแล้วก็ที่ปักกิ่งนะครับเป็นตัวกลางในการจัดจุดทำงานหรือหาคนมาดูนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์หรือทำนายนะครับดวง12ราศีของปีพุทธศักราช2559นะครับ ให้กับกลุ่มคนที่เกิดในราศี กรกฎครับคนที่เกิดในราศีกรกฎนั้นจะอยู่ในช่วงวันที่15 กรกฎาคมนะครับถึง16 สิงหาคมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามผลงานกันนะครับซึ่งการเปิดตัวใน YouTube นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่2นะครับแล้วก็ได้รับการผลตอบรับเกินคาดนะครับ มันก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบแต่ว่าคนชอบจะเยอะกว่ามั้งนะครับในความรู้สึกนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้คำนำหน้าว่าอาจารย์นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับ อยากจะให้เรียกว่าหมอดูหรือนักพยากรณ์หรือชื่อเฉยๆจะดีกว่าวายุภักษ์เฉยๆจะดีกว่าครับ เนื่องด้วยคำว่าอาจารย์นั้นมันยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมเกินไปนะครับก็ขอ ให้ท่านนะไปเรียกกับหมอดูที่มีชื่อเสียงนะครับ ระดับประเทศดีกว่านะสำหรับผมนั้นยังเป็นเหมือนกับหน้าใหม่อยู่นะครับ แล้วก็คำว่าศิษย์อาจารย์นั้นนะครับก็มีคนเรียกอยู่โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่มาเรียนกันจริงๆจังๆนะฮะอันนั้นก็ ให้เขาเรียกไปก็เลยกันซึ่งผมก็บอกกันแล้วว่าไม่ต้องเรียกนะครับนะฮะแต่ว่าในเมื่อเขาบอกว่าได้เป็นศิษย์อาจารย์กันก็ ขอเรียกนะครับซึ่งลูกศิษย์ผมส่วนมากเป็นคนจีนครับก็ล่าสุดก็มาเอาไพ่ของผมไปหมดเลยดังนั้นการพยากรณ์ใน3คลิปสุดท้ายนะครับ กรกฎนะครับ เมษนะครับ พฤษภเนี่ยจะใช้ไพ่ชุดเก่านะครับชุดโบราณโบราณที่ผม ปลดหนี้นะครับปลดตัวเองออกจาก ทุกข์ จากงานประจำนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะเริ่มทำนายกันเลยนะครับ สำหรับกลุ่มคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าปีพุทธศักราช 2559 นี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับเพราะทำเองนะครับตัดต่อเองนะครับทำอยู่คนเดียวนะครับพยากรณ์อยู่คนเดียวนะ แต่ตั้งใจทำครับคนเกิดราศีกรกฎเกิดในวันที่15กรกฎาคมถึง16สิงหาคมเรามาดูกันครับ ราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกเป็นผมไม่อยากโชว์เลย10 ดาบ ใบที่2เด็กถือเหรียญ ใบที่3 9 เหรียญอย่างน้อยมีดี ใบที่4 Hierophant อย่างน้อยมี บุญเก่าหนุนนำ ใบที่5 The World ครับใบที่6 10 ถ้วย ใบที่7เด็กถือดาบ ใบที่8 The Star นะครับ ใบที่9 ควีนถือถ้วยใบที่10 2ถ้วยครับโอเคนะครับดังนั้นนะครับเท่าที่เห็นนะมันมีไพ่ใบแรกเป็น10 ดาบนะดังนั้นกลุ่มคนราศีกรกฎ เจ้าชะตาต้องระวังเรื่องของสุขภาพหรือความหมายผมคือ เจอเรื่องแย่ก่อนตัวเองนั้นแย่ก่อนนะครับแล้วถึงจะพบ หนทางหรือเรื่องราวที่ดีๆเข้ามานะครับ อาจจะมีเหตุให้เจ็บตัวนะครับอาจจะเป็นให้มีสุขภาพหรืออุบัติเหตุหรือการใช้จ่ายหรือผิดหวังอะไรก่อนหรือมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก่อนเกิดแก่เจ้าชะตา ถึงจะมีความสุขหรือมีเรื่องราวที่น่ายินดีเข้ามานะครับ เขาเรียกว่าทุกขลาภนะเจอเรื่องร้ายก่อนได้เรื่องดีนะครับ แต่ว่าไปโฉลกกับคนที่วางแผนการทำศัลยกรรมนะครับสำหรับคนที่วางแผนทำศัลยกรรมเนี่ยปีนี้ทำแล้วถูกโฉลกครับสง่าราศีขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำตรงไหนก็ตามนะ แล้วก็ทิศทางของการเงินนะครับของปี59เนี่ย ชาวกรกฎเนี่ยจะมีเหตุที่ได้เงินหรือทรัพย์สิน หรือของมีค่านะครับมากน้อยตามพื้นบุญบุญกรรมของตัวเองนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นปีเคราะห์เรื่องแบบไม่ดีเข้ามามีเกณฑ์ของ สุขภาพอุบัติเหตุหรือเรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องราวแย่ๆเข้ามาทักทาย เจ้าชะตานะครับแต่แล้วนะครับ ก็เหมือนมีบุญเก่าอะนะครับ ดังนั้นนะพยายามทำดีนะครับทำบุญนะหรือช่วยเหลือคนอื่นนะแรงกายเป็นทานวิทยาธรรมเป็นทานหรือทรัพย์เป็นทานนะครับดีนะฮะเพราะเห็นไพ่ใบที่4เป็นเฮโรแฟนมันคือบุญเก่านะครับ หรือได้รับการปกปักรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ถึงจะเจออุปสรรคเจอเรื่องร้ายก็ตามเจอแต่ก็จะหลุดพ้นหรือมีความสุขตามมานะครับ The World ก็เป็นไพ่บุญเก่านะครับแล้วถึงอาจจะเป็นไพ่ต่างชาติก็ตามนะฮะเป็นไพ่บุญเก่าหนุนนำซึ่งจริงๆแล้วเจ้าชะตานั้นดวงซวยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเรียกว่าทุกขลาภนะฮะ ในความรักนะครับความรักนะ ปีหน้าเนี่ยนะครับ ปี59เนี่ยซึ่งเราทำนายค่ำคืนวันที่29ปี58นะเดือนกันยานะครับ ปี59เนี่ย อะไรไม่ใช่โดยเฉพาะความรักมันต้องเลิกมันต้องจบคนที่ใช่จะมานะครับ ส่วนคนที่ใช่นะแล้วคบหากันมานานและอายุถึง นะครับคำว่าอายุถึงก็แสดงว่าน่าจะบรรลุนิติภาวะแล้วจะมีเกณฑ์การแต่งงานอย่างอลังการนะครับในความหมายของคุณนั่นแหละอลังการแบบเขาเรียกว่าอะไรสภาพเศรษฐกิจของคุณนะสภาพคล่องทางการเงินของคุณนะครับเกิดขึ้นในปีถัดไปนะครับ หรือนะครับหากเจ้าชะตานั้นตัดสินใจเป็นโสด ก็ดีนะครับ ก็มีความสุขดีนะฮะแบบนี้นะ บุคคลที่ทำงานที่เป็นที่คนรู้จักเรียกว่าบุคคลสาธารณะดารานักร้องนักแสดงนะครับ หรือทำอะไรก็ตามที่จะทำให้คนรู้จักมีชื่อเสียง VJ DJ ต่างๆนานาเนี่ย จะประสบความสำเร็จจะเด่นจะดังจะโด่งดังขึ้น นะครับจะทำเงินแบบนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่เด่นดังมีชื่อเสียงอีกจังหวะหนึ่งก็คือช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ดังนั้นกลุ่มคนที่เป็นนักร้องนักแสดงที่จะเด่นๆนะมันก็มีของราศีมีนแหละนะเท่าที่เห็นมันมีไพ่เดอะซันนะครับแล้วก็ ราศี กรกฎและอีกราศีหนึ่งจำไม่ได้นะครับ เราทำนายมาแล้วก็ไม่ได้จดไม่ได้จำนะก็ พอผมก็ทำนายวันละคลิปแต่วันนี้จะทำนาย3คลิปให้มันจบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยใบแรกเจ้าเรือนเป็น10ดาบอุปสรรคปัญหาทั้งมวลจะเข้ามาถาโถมเจ้าชะตาให้เกิดเป็นปัญหาก่อนหลังจากนั้นจะผ่านพ้น เบาเบามากเลยนะครับ ภูเขาที่แน่นอยู่ในหน้าอกเนี่ยก็ถูกยกออกไปส่งผลให้ ชีวิตในปีพุทธศักราช 2559 นั้นสดใสนะครับ หากติดขัดปัญหาสิ่งใดคนกลั่นแกล้งจะมีคนช่วยนะครับจะมีคนมาชี้นำผลักนำช่วยให้หมด กับทุกข์นั้นนะครับหรือให้เบาบางลงนะครับดังนั้นปีหน้านะหาโอกาสสักการะพระพิฆเนศนะครับหรือเทพที่มีสัตว์นะหรือครึ่งเทพครึ่งสัตว์นะครับ หรือเทพที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ขี่ม้าก็ได้นะครับอันนี้นะฮะ จะยิ่งเสริมดวงนะครับปลายปีนะครับในช่วงพฤศจิกาของปี58นั้นอาจจะซบเซานิดนึงนะครับในเรื่องของ การทำเงินนะครับหรือชีวิตส่วนตัวของชาวกรกฎนะแต่พอเข้าเดือนธันวานะครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับบางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะครับใกล้ไกลตามชะตาของคุณหรือบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องหรือเดินทางต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือเหตุให้เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั้นเด่นครับเรื่องการเงินก็โอเคเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็คนราศีกรกฎเนี่ยจะมีข่าวดีกับบริวารคนใกล้ชิดหรือเหตุให้ได้ทรัพย์ข่าวดีมุ่งเน้นจะทำการใดๆนะครับปรึกษาคนรอบกายนะครับจะตัดสินใจด้วยตนเองนะครับคือความหมายผมก็คือว่าเอามาชั่งใจนะรับคำปรึกษาจากคนรอบกายนะแล้วก็ชั่งใจตัดสินใจออกไปผลดีข่าวดีจะตามมาจากคนใกล้ชิดนะครับแต่คุณนั้นเจอทุกขลาภนะทุกขลาภก่อนคือเจอเรื่องร้ายแล้วก็เรื่องดีนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ที่นะครับกำลังมองหาที่คุณจะได้ที่นะครับอาจจะเป็นที่ต่างจังหวัดอาจจะเป็นที่ปริมณฑลหรือที่ที่มันห่างไกลแต่เห็นถึงแนวโน้มการทำเงินหรือมันจะเป็นมูลค่าขึ้นมาอันนี้นะฮะก็จะเห็นนะครับสำหรับคนที่วางแผนจะปลูกบ้านทำบ้านต่อเติมบ้านสร้างบ้านนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีของการได้ทรัพย์ใหญ่หรือรถนะครับที่มีมูลค่าสำหรับคุณนะแพงสำหรับคุณนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ต่างกลุ่มอายุกันใช่ไหมครับแบบนี้นะฮะก็จะมีโชคเข้ามามีเหตุให้ไม่ใช่มีโชคเหตุให้ได้ทรัพย์ใหญ่อาจจะเป็นบ้านทำบ้านหรือได้รถเข้ามานะครับ แบบนี้นะฮะถ้าเป็นในช่วงของต้นปีก็มันจะมีช่วงกุมภานะครับถ้าการปลูกบ้านสร้างเองไม่ได้ซื้อ ก็ไปดูในช่วงของถ้าเป็นครึ่งปีแรกก็น่าจะรอสักเมษาครึ่งปีหลังก็หลังมิถุนายนนะน่าจะกรกฎาคมสิงหา2เกณฑ์นี้นะครับแต่ถ้าเป็นการซื้อนะสำเร็จเลย นะครับซื้อแล้วก็มันเหมือนกับเป็นโครงการเป็นหมู่บ้านหรือ อะไรที่มันเป็นทรัพย์ใหญ่ๆหน่อยก็น่าจะรอกุมภานะครับถ้าปลูกเองก็เหมือนตามที่บอกหรือนะครับอาจจะสลับกันนะครับเพราะว่ามันดูหลายๆคนนะ พอเข้าสู่ในช่วงของ มกราคมนะครับมกราคมเนี่ยจะมีความสุขสมหวังเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาการติดต่อเจรจาใดๆเป็นผล โดยเฉพาะอะไรที่เป็นผลต่อความรู้สึก นะครับความสุขเนี่ยมันจะเข้ามาตั้งแต่มกรานะครับแบบนี้ความรักเช่นกันนะครับถ้าหากไม่ใช่มันจะต้องมีสัญญาณที่จบเลิกในช่วงอายุของมันในช่วงเดือนของมันนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดจะต้องเจอคนที่ใช่นะครับ เกณฑ์งานมงคลการแต่งงานของชาวราศีกรกฎนะครับ เห็นว่ามาเป็นจังหวะจังหวะเลยนะครับหลีกเลี่ยงแค่เดือนมกรานะครับไม่ใช่หลีกเลี่ยงแค่เดือนมีนานะครับกรกฎาคมสิงหาแค่นั้นนะครับ แบบนี้นะหากจำเป็นก็ ให้หลีกเลี่ยงแค่ ต้นมิถุนายนนะครับ ซึ่งดวงของคุณค่อนข้างมาดีเลยนะฮะ แบบนี้ทั้งปีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันจะเริ่ม กระจายเข้ามาในตั้งแต่เดือนกุมภานะครับปีหน้ากลุ่มคนราศีกรกฎทำธุรกิจก็ขึ้นจะลงทุนจะทำการใดๆขึ้นหมดโดยเฉพาะคนที่ทำด้านอสังหานะครับสร้างบ้านนะครับ คนผู้รับเหมานะครับบริษัทรับสร้างบ้านนะครับแบบนี้นะฮะโครงการบ้านต่างๆนานานะครับแล้วก็พวกขายเครื่องมือแพทย์นะครับเกี่ยวข้องกับหมอทั้งมวลนะครับทั้งเภสัชกร พยาบาลทำนองนี้นะครับอันนี้ดีนะแล้วก็พวก ทำเครื่องจักรขนาดใหญ่นะอาจจะเป็นพวกรถบรรทุกคอนเทนเนอร์นะฮะ อะไรใหญ่ๆนะมันมีเครื่องจักรขนาดใหญ่อันนี้นะครับถือว่าโดดเด่นมากในปีถัดไปนะครับในปี59แล้วก็พวกทำกลุ่มด้านการเกษตรนะครับนะแบบนี้นะฮะคุณจะมีเทคนิคหรือการพลิกแพลงที่ทำให้คุณนั้นเกิดกำไรหรือเกิดข่าวดีใน พืชผลที่คุณทำคุณอาจจะเห็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ดีแล้วไปเปลี่ยนแนวแบบนี้ส่งผลให้ ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรด้วยนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะฮะ ส่วนเดือนที่ต้องระวังปัญหาเนี่ยมันอยู่ในช่วงของมีนา ข่าวร้ายข่าวโคมลอยปัญหาความรักการขัดแย้งต่างๆนานาจะอยู่ในช่วงนั้นแต่มันเป็นปัญหาเด็กๆเล็กๆนะอย่าไปกังวลกับมันเยอะนะครับจังหวะที่จะเลิกอีกจังหวะหนึ่งก็คือช่วงนี้ถ้าเลิกก็ต้องเจอดีนะครับไม่นานหรือบางคนตัดสินใจเป็นโสดเป็นโสดก็มีความสุขนะจากไพ่เดอะสตาร์นะครับดวงดาราแห่งความหวังอันเนี้ยดังนั้นเดือนมีนาเป็นเดือนสะดุดเดือนเดียวนะครับแล้วก็ต้นมิถุนาหน่อยเดียวนะครับแต่ภาพรวมมิถุนานั้นสดใสพอเข้าช่วงเมษาเป็นช่วงความสุขฉายแสงประสบความสำเร็จสิ่งที่ทำอยู่หรือเป็นช่วงว่างมันเป็นได้หลายแบบ คนที่มุ่งกับความประสบความสำเร็จอย่างมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักนะครับเมษานั้นเด่นแต่ถ้าคนจะพักผ่อนสบายๆอยู่เฉยๆชิลๆนะครับพักผ่อนลาออกจากงานนะครับพักร้อนอยู่เฉยๆตั้งหลักอยู่เฉยๆแบบนี้ในช่วงของเมษาประสบความสำเร็จ สบายนะครับเป็นดวงสบายๆนะครับ แล้วก็ในช่วงของ พฤษภานะครับพฤษภาเป็นการเกี่ยวข้องกับคนนะครับเป็นการติดต่อกับคนแต่ว่าอย่างน้อยก็มีความสุขผู้ชายอาจมีการประสบพบเจอผู้หญิงที่ถูกใจนะครับผู้หญิงอาจจะเป็นการ เจอถึงเห็นแนวทางถึงคนรักคนที่ใช่สำหรับคนโสดนะครับ ส่งผลให้ในช่วงพฤษภามิถุนายนเนี่ยดวงความรักมาสำหรับคนโสดหรือคนที่ผิดหวังหรือเลิกนะครับในช่วงของเดือนเมษาหรือจังหวะ มีนาเมษาเป็นต้นมานะครับก็จะเจอคนที่ใช่หากไม่ตัดสินใจเป็นแฟนก็จะได้คนที่ดีเพื่อนที่ดีเข้ามาเป็นคู่คิดนะครับเป็นเพื่อนที่ดีนะฮะแบบนี้และหวังตั้งใจทำสิ่งใดนะครับเข้ามิถุนาก็เป็นจังหวะที่ประสบความสำเร็จแต่เจออุปสรรคเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเข้ากรกฎาคมสิงหาเป็นจุดสบายจุดผ่อนปรนและเป็นอีกจังหวะหนึ่งถ้าคุณคิดจะพักร้อนท่องเที่ยวนะครับ กรกฎาคมสิงหาก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งหรือคิดจะปลูกบ้านสร้างบ้านทำพืชสวนนะครับช่วงนั้นก็เด่นนะครับอีกอาชีพหนึ่งพวกขายอิฐหินดินทรายนะครับถือว่าเด่นเหมือนกันนะครับ หรือพวกขายเกี่ยวข้องกับของเหลวน้ำเปิดน้ำขายน้ำ น้ำกลั่นน้ำกรองน้ำสะอาดน้ำดื่มอันนี้ดีนะครับ พอเข้ากันยาตุลาเป็นจังหวะดวงผ่อนคลายนะครับมันไปอยู่ในเรื่องของความรักไปอยู่ในเรื่องของความสุขส่วนตัวมันจะไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือครอบครัวซะมากกว่านะครับการงานก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ความหมายผมก็คือว่ากลุ่มชาวราศีกรกฎ มุ่งเน้นตั้งใจทำสิ่งใดประสบความสำเร็จซึ่งไพ่งานมันไม่ขึ้นมันขึ้นเป็นไพ่เงิน งานไม่ขึ้นสักใบเลยนะสำหรับ ตัวผมเลือกมานะไม่มีไพ่งานขึ้นสักใบแต่ไม่ใช่ว่างานไม่ดีนะครับมันไปได้นะครับธุรกิจละเงินขึ้นมันก็ดีแล้วไพ่การเงินขึ้นใหญ่มากนะครับดังนั้นนะครับ ขอให้ตั้งใจการทำเงินเป็นปีที่การทำเงินนะครับเป็นปีแห่งความประสบความสำเร็จเป็นปีที่งานจะอยู่ในจุดสบายนะครับแบบนี้สบายของผมก็คือคุณจะชอบในตำแหน่งนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ในจุดนั้นหรือลาออกมา พักร้อนเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับหรือมาตั้งหลักทำนองนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับ ไม่ใช่ต้องเลิกแล้วเจอคนที่ใช่มันจะตามมาในจังหวะของมันนะครับส่วนสุขภาพต้องระวังอะไรบ้างอาการเจ็บปวดหลังเอวนะครับไหล่หลังเอวอัมพฤกษ์นิดหน่อยสำหรับคนที่มีปัญหาอัมพฤกษ์นะครับ อัมพฤกษ์อัมพาตพึงระวังนะครับเกณฑ์การผ่าตัดนะครับระบบเลือดนะครับแบบนี้ สรุปภาพรวมของกลุ่มราศี กรกฎนะครับสุขสมหวังในหลายๆด้าน และคนที่มุ่งเกี่ยวกับต่างประเทศ และการทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จหรือชื่อเสียงหรือมุ่งด้านความรักนะครับ เด่นนะครับ แล้วก็ยิ่งเด่นสำหรับคนที่ชอบคนอายุรักต่างวัยแก่กว่ามากกว่าทำนองนี้นะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบการพยากรณ์หรือทำนายนะครับ กลุ่มคนราศีกรกฎไปเพียงเท่านี้เพราะว่าดวงปี 59 นั้นค่อนข้างสดใส เพียงแต่เจ้าชะตาจะเจอเรื่องไม่ดีก่อนนะครับ หลังจากนั้นตามตำแหน่งเด่นเท่าที่ดูมานั้นสบายสบายนะครับ สวัสดีครับ